สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเช่นเคยครับคลิปนี้พบกับผมเซลออฟครับผมก็มีรถเก๋งอีโก้คาร์มาแนะนำคุณลูกค้าเช่นเคยครับสำหรับคันนี้ครับเป็น NISSAN MARCH นะครับ หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ครับรถปี สองพันสิบสอง ครับบอกก่อนเลยนะครับว่าคันนี้รถบ้านเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสภาพเดิมทั้งคันครับขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้ครับซื้อกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราโปรโมชั่นสุดพิเศษครับขับฟรี เก้าสิบ วันครับคันนี้ครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศขายเพียงครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวครับผ่อนงวดเพียง สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทไม่ถึง สี่พัน เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจชมคลิปนี้อยู่นะครับ อยากได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ผ่อนงวดไม่เกิน สี่พัน บาทผมแนะนำคันนี้เลยครับต้องบอกว่าคันนี้เราคัดอย่างดีครับสภาพเดิมทั้งคันไม่มีชนไม่มีคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับการันตีเรื่องคุณภาพตัวรถครับบริษัทของเรานะครับเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นร้านแรกๆของจังหวัดเลยนะฮะและแน่นอนประสบการณ์ของเรามีมากครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดชมคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้คันนี้นะครับมั่นใจได้แน่นอนนะครับท่านซื้อคันนี้ได้รถที่ไม่มีอุบัติเหตุรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และแน่นอนครับราคาของเราครับบอกกันเลยครับว่าติดอันดับหนึ่งในห้าลดราคาถูกของเวฟประเทศไทยนะก่อนที่เราไปชมรายละเอียดของคันนี้กันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปพร้อมกันเลยครับครับเดี๋ยวเราดูส่วนโดยรอบรถของคันนี้ก่อนนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าคันนี้นะครับเข้ามานะครับก็สภาพนี้เลยครับเป็นสีเขียวใบตองอ่อนแล้วกันครับอันนี้ยังไม่มีการเก็บสีเก็บรอยนะครับสีเดิมครับแน่นอนว่ามันก็จะมีรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเรารับประกันรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับล้อก็จะเป็นล้อกระทะแล้วก็จะมีฝาครอบนะครับคันนี้ครับเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วสี่เส้นท่านไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับ เสาอากาศมาครบครับกระจกมองข้างครับมีมีการลอยมือเปิดทั้งด้านทั้งสี่ประตูเลยนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเขารักษาค่อนข้างดีมากครับมีกันศาสตร์ประตูทั้งสี่บานเลยนะครับเดินถัดมาในด้านหลังครับด้านหลังเนี้ยก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ และแน่นอนว่า ทุกส่วนในรถนะครับก่อนที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราจะรับซื้อเข้ามาเนี่ยเราต้องตรวจเช็คทุกอย่างนะครับทุกจุดเนี่ยสังเกตได้ครับเนี่ยน็อต น็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยยังไม่มีการขันมีรอยปัจแจใดๆเลยนะฮะต้องบอกว่า ถ้าไม่มีรอยแบบนี้แน่นอนว่ารถยังไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับถ้ารถมันเคยชนมาหรือมีอุบัติเหตุมาแน่นอนว่ามันต้องมีการขันออกนะครับแต่คันนี้เดิมๆนะฮะบอกเลยว่าเดิมๆสวยๆมากครับสำหรับลูกค้าที่ชมรีวิวนี้นะครับอยากได้คันนี้ครับตัดสินใจก่อนได้ก่อนผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของทางโซนด้านซ้ายครับด้านซ้าย ต้องบอกว่าสี เนียนทุกอย่างครับริ้วรอยเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะฮะเป็นแค่รอยขีดข่วนไม่ถึงสีไม่ถึงสีรองพื้นนะครับแน่นอนพวกนี้ขัดออกสบายๆเลยครับถ้าท่านซื้อคันนี้ท่านได้สีเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าภายนอกนี่สวยขนาดนี้แล้วภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับสำหรับภายในของรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าใหม่มากครับสภาพเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญครับเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากครับอ่ะลองสตาร์ทรถดู โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ แล้วก็คันนี้ครับใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม กิโลนะครับต้องบอกว่าไมล์เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้งานมาน้อยมากครับ มาดูในส่วนของตัวรถภายในนะครับต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับคันนี้ครับไม่ได้เล็กเลยครับเหมือนอย่างที่เราดูภายนอกนะครับภายในก็ค่อนข้างกว้างครับนั่งสะดวกสบายนะครับนั่งก็ไม่ถึงกับอึดอัดมากนะครับแผงประตูนะครับแผงประตูพวงมาลัยคอนโซลนะครับ มีริ้วรอยมาบ้างเล็กน้อยครับนี่รถปี สองพันสิบสอง นะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างรักษาดีมากครับคันนี้ครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกนะครับเครื่องเล่นซีดีใช้งานปกติครับระบบแอร์บอกเลยว่าใช้งานปกติครับสามารถปรับความความเย็นและความร้อนได้ด้วย ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับก็คือ ดูแล้วสภาพ ใช้งานปกติเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ทางศรีสะเกษพงษ์นิเวศเราก็มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่นะฮะแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านอุ่นใจมั่นใจได้แน่นอนนะครับท่านซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเราเป็นบริษัทนะครับแล้วก็ซื้อกับเรานะครับประสบการณ์เรามีมากแล้วก็รถสำคัญครับรถของเราครับไม่มีเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องกันต่อเลยครับไปครับครับเรามาดูตัวเครื่องของรถ NISSAN MARCH คันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบนะครับแล้วก็เป็นรถอีโก้คาร์ครับต้องบอกก่อนว่าในสภาวะน้ำมันแพงอย่างนี้ครับรถอย่างเงี้ยนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับรถเนี้ยเป็นรถบ้านเรารับประกันแน่นอนก่อนเราจะรับซื้อเข้ามาเราต้องมีการตรวจเช็คทุกจุดนะครับแน่นอนว่าคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องยนต์เนี่ยมีรอยมาร์คหัวน็อตยังไม่มีการขันใดๆทั้งสิ้นนะครับเรารับประกันแน่นอนนะครับสภาพเครื่องใหม่เหมือนเดิมครับใช้งานปกติไม่มีเสียงก๊อกแก๊กแน่นอนนะครับเรารับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับระยะหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแผ่นเพจเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแพลสติกยังอยู่ครบครับหัวนงหัวน็อตรอยมาร์ค คิว ซี ยังอยู่ครบครับแน่นอนนะครับก่อนเราจะส่งมอบให้ลูกค้าครับเราก็จะมีการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่โดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับมั่นใจได้แน่นอนครับลูกค้าออกไปแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะท่านไม่ได้ซ่อมใช้งานยาวๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับชมรีวิวแล้วนะครับ สามารถติดต่อผมเซลล์ออฟเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับ ช่องทาง inbox ครับ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดที่สนใจรถเก๋งราคาถูกประหยัดน้ำมันนะครับ ผ่อนไม่ถึง สี่พัน เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดรีวิวดีๆ ลดราคาถูกโปรโมชั่นเด็ดๆ จากทางศรีสะเกษพงษ์นิเวศอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเซลออฟต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รถสวยราคาถูกครับ ต้องที่นี่เท่านั้นครับ รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับผม สวัสดีครับ